กราบสวัสดีครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ จอห์นปั่นไปเรื่อย วันนี้ก็มันจะมาพบกับเกม hawaiian Tiki เกมใหม่จากค่าย สล็อตpg ซึ่งเกมนี้จะชนะรางวัลด้วยสัญลักษณ์ Y แบบขยาย ซึ่งมันจะเป็นยังไงก็โปรดมารับชมกันได้เลยครับ โอเคครับผม ผมก็จะมาเปิดหัวทุนด้วย งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอเคครับผม ผมก็จะมาเริ่มต้นด้วยที่เบ็ดละสามกันเลยนะครับผม เปิดด้วย auto free auto spin ที่ สามสิบ ตาก่อนเลยนะครับผม โอเคครับผม ไปกันเรื่อยๆครับ ไปกันเรื่อยๆ โอ้โห ก็ถือว่า ก็ถือว่าไม่เร็วนะครับผม ไหลเรื่อยๆไปยาวๆ มาครับมา ลงอีกไหมโอเคครับผม ผมก็คิดว่าเกมนี้มัน ก็โอเคนะครับผม มาเพราะตอนเช้าผมก็ ได้ถอนไปแล้วหนึ่งรอบครับผมอย่างสบายใจครับผม ซึ่งช่วงบ่ายผมก็อยากจะลองมาเล่นเกมใหม่ดูครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับ อื้อหือ วายไม่ลงครับผม มาครับมามา นั่นแหละสวยไหมไหมครับ อืม วายมาแต่ไม่มีตัวเชื่อมครับผม โอเคครับผม ขยายมา ขยายไหมครับ ขยายไหม อืม ไม่ขยาย โอเคครับ free spin จะมาไหมครับผม จะลงไหมครับผม free spin จะมาไหมครับ อีกหนึ่งตัว โอ้โห ลงครับผม โอเคครับผม มาลุ้น ไปตามๆกันได้เลยนะผม ผมไม่แนะนำให้เด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี นะครับผม ต้องมีผู้ปกครองคอย ให้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ผม เพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานนะครับผม ไม่แนะนำให้ทำตามครับผม อ่าครับ วายมาครับผม อื้อหือ มาไหมครับ ไม่มาครับผม ยาวๆกันไปครับผม เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ เอาครับ ขยายมาแล้วครับผม ไปครับผม โอ้โห หกบาทครับผม มาอีกไหมครับ โอเคครับผม ยาวๆไปครับผม โอเคครับผม โอ้โห นี่เบ็ดละสามบาทใช่ไหมครับเนี่ย มารอบแรกเอาซะหกสิบเก้าบาท <laughs> โอเคครับผม ไปต่อกันมาอีกไหมเอ่ย มาอีกไหมครับผม อ้าว ออกแล้วก็เข้าใหม่ครับผม มาไงเนี่ย เจ๋งจริงเลยครับผม โอ้โห ผมนี่ถึงกับเหวอเลย มาครับผม รอบนี้ต้องได้สิวะ รอบเมื่อกี้มันเกลือให้กูละ น้องมา ต้องมาดิ มา มา โอเค มาแล้ว อือหือ วายขยายนะครับ อืม โอเคครับ ขยายมาแล้วครับผม โอ้มาอีกไหมครับ อือหือ สวยครับผม มาแบบนี้ก็ โอ้ น่าเสียดายมากแล้วผม อุตส่าห์ขยายมาตั้งสองแถวครับ อ้าว มาอีกแล้วครับผม ขยายมาให้ผมอีกแล้ว มาอีกไหมผม อือหือ โอ้โห อื้อหือ นี่มันจะไม่ถึงร้อยกันเลยเหรอครับ สามนะเว้ย แหม เมื่อกี้หกสิบเก้าตานี้เจ็ดสิบสี่บาท <laughs> สุดยอดจริงๆ เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย มาครับ ไปกันต่อครับผม โอ้โห นี่คือแบบสูตรของผมนะครับ ที่ว่าผมเปิด auto spin ไว้ห้าสิบตา free spin ก็เข้ามาสองรอบครับผม เลยครับ ไหลกันไปยาวๆครับผม มาครับ มา จะมาอีกไหม วาย อื้อหือ เอาวายมาครับผม ตุ้มออกมา นั่นแหละ สวย มาอีกไหม ไม่มาครับผม เล็กตาสุดท้ายครับผม มาโอเคครับผม auto spin ห้าสิบตาที่กดไปเมื่อกี้ ก็ถือว่าได้ free spin มาสองรอบครับ ก็ถือว่าไม่เร็วนะครับผม อื้อหือ โอเคผม ผมจะขอไปเพิ่มที่ bet ละสิบบาท ลองดูแล้วเปิด turbo mode ด้วยครับผม สูตรเรียก free spin ครับผม นั่นนะครับผม ไม่เสี่ยงก็ซีครับผม โหมาอย่างสวยครับผม มีไหลไหม ขอไหลไหล ขอไหลไหล นั่นแหละครับผม ไหลมาอีก อืมน่าดอก ดอกมะลิเข้านี่เป็นอะไรที่สวยมากเลยครับผมเมื่อกี้ นะครับยาวไปครับผม ผมขอเปิด auto spin สิบตาครับผม เดี๋ยวลงไหมเอ่ย ลงไหมครับผม โอเคครับผม มาครับผม มาไหมเอ่ย โอ้น่าเสียดายมากครับผมเอาครับวายมาแล้วครับผม สวยครับผม มาแล้วผมมาแล้วครับผม นั่นแหละครับโอ้โหสองร้อยกว่าครับโอ้โหมาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับผม โอ้โหขึ้นเป็นพันแล้วครับผม เกือบพันนะครับผมสุดยอดจริงๆเลย auto spin สิบตาครับผม free spin ถึงจะไม่เข้า แต่ถ้าเข้าแบบนี้ไปยาวๆผมก็โอเคนะผม อืมเกือบลงมาผมมาครับยาวๆไปครับผม โอเคครับผมนี่เรียกสูตรแตกหนักกันครับผม โอ้โหสิบตาเมื่อกี้นี่เป็นอะไรที่สวยงามจริงๆครับผม โอเคครับผมขึ้นสามสิบฮะเข้าเฉยเลยครับผมโอ้โหงงเลย จะเกลือหรือจะจะเกลือหรือจะแตกครับผม โปรดมาดูกันนะผม มาผมมาครับ จะมาไหมครับผม มาอีกลงอีกไหม อ่าบวกมาอีกสี่ตาผม เป็นไงเอ่ยเป็นไงบ้างเอ่ย มาครับผม ครับผม มาอีกไหมครับ ไหลยาวๆครับผม โอ้โหเกือบไปแล้วครับผม โอเคครับผมมาครับผม ขอยาวๆไหลโดนๆอื้อหือ มาครับผม โอ้โห นี่ถือว่ามัน ถือว่าเกลือนะครับผม เวลละสามสิบเข้าแค่สามร้อยเก้าสิบนะ งั้น ขอเพิ่มไปที่เบทละสี่สิบหน่อยแล้วกันครับผม โอเค ปั่นห้าสิบดีกว่า ได้ก็ได้ครับ หมดก็หมดครับผม อ่ะ เข้าอีกแล้วเหรอ โอ้โห นี่มัน free spin อะไรเนี่ย สุดจัดประหลัดบอกเลยครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มาครับ มาครับผม มากันครับ มาเลยครับ มาครับผม มาไหมครับผม อื้อหือ มาครับผม อืม โอเคครับ ไปมาผม โอ้ครับผม มาเลยครับ เหลืออีกห้าตาสุดท้ายครับผม จะ ได้กันที่เท่าไหร่ครับผม มารอรับลุ้นไปตามๆกันได้เลยครับผม โอเคผมได้บวกมาเพิ่มอีกสี่ตาแล้วผม ตายครับผม โอเคครับผม มาแล้วครับผม มาแล้วครับผม ถือว่าโอเคครับผม โอ้โห ดอกมุดอกไม้ อืม ขาดดอกไม้สีม่วงตัวเดียวครับผม มาครับ มาไหมเอ่ย มาไหมครับผม อื้อหือ รอบสุดท้ายครับผม เป็นไงบ้างครับ โอเคครับผม โอ้โห ได้มาที่หกร้อยเจ็ดสิบนะครับผม ยังถือว่าเกลืออยู่นะครับ ไปครับ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ นั่นแหละครับ ไหลไหมครับ ไหลไหม ไม่ไหลครับผม เอา หาย อ้าว หาย อ้าว หาย โอ้โห เฮ้ย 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 โอ้โห มาไหมครับ เฮ้ยมันใช่ไหมเฮ้ย มันใช่ไหมมาแบบนี้ เอาครับมาครับมาเรื่อยๆ อ้าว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  เฮ้ยเครื่องสูบน้ำมหาปลัย โอ้โห มามา เฮ้ยมาดูวะ อ้าวชิบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันใช่แล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย อ้าวเฮ้ย โอ้โหผมขอลดเป็นวันที่สามสิบดีกว่าครับไม่ไหวครับเมื่อกี้เกือบไปแล้วครับผม ถ้า ต่อไปเมื่อกี้อีกไม่แน่ว่าอาจจะหายไปในพริบตาเลยนะผม งั้นต้องมาลดกันดีกว่าครับเพื่อ ตั้งหลักใหม่ครับผม ถ้ารอบนี้พี่ถ้าหมดก็คือหมดอ้าว มาเฉยเลยพูดไม่ทันขาดคำ บอกว่าจะหมดก็คือหมดแหม ใจดีมากเลยครับผม เกมนี้ นี่ครับผม อ่าครับผม มาอีกไหมครับนั่นสวยครับผม โอเคครับผมมาแบบนี้ก็ สวยสิครับผม โอ้พอได้หายใจหายคอใหม่ครับผม เกือบไปแล้วผมเมื่อกี้ นั่นนะครับผม มาครับผมอื้อหือ โอเคครับ เหลืออีกสองตาสุดท้ายครับผม เป็นไงกันเอ่ย ตาสุดท้ายครับผม โอ้โห ก็ถือว่าผมก็เกือบไปแล้วครับเมื่อกี้ โอเคครับผม ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะผม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับถ้าผมผิดพลาดประการใด